พูดถึงเกี่ยวกับวิธีการอ่านฉลากดูฉลากพวกข้อมูลต่างๆ
มั้ง
ซึ่งมันสำคัญมากๆในการที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หรือสินค้าใดสินค้าสินค้าหนึ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำว่าการเลือกยังไงให้มันคุ้มค่าให้มันถูก ถูกต้อง
เรียกว่าเราอยากเราเราต้องดูอะไรบ้างดีกว่านะ
ใช่ใช่
เวลาจะซื้อซื้อเราจะต้อง
เราควรดูอะไรบ้าง
สิ่งที่ควร
ดูอะไรบ้างเหมือนแบบ
สิ่งที่ควรจะจะดูจากฉลากเนี่ยเราควรจะดูจากอะไรบ้าง
เหมือนเวลาจะซื้อมือถือก็จะต้องดูอ่ะกล้องกี่
อ่า
ฟังก์ชันนู่น
ดู
เมกะพิกเซ
นี่นั่น
ฟีเจอร์
ล
<laughs> ดูฟีเจอร์มีอะไรบ้าง
ดูอะไรพวกอย่างนั้นอ่ะ
ดู memory
เป็นพี่แนะนำเนอะพี่ก็จะแนะนำว่าอย่างแรกเลยเวลาจะเลือกซื้อสมมติว่าจะเดินเข้าไปเนี่ยเจอโปรตีนผงเต็มไปหมดเลยจะซื้อจะจะเลือกกันไหนดี
ครับ อ่าครับ
ดูอะไรยังไงบ้าง
ดูอะไร
อ่า
อืมจะ
ก่อน
ดูอะไร
เลือกยังไงอืม
อย่างแรกเนี่ยดูว่าโปรตีนอันนั้นเนี่ยทำมาจากทำมาจากอะไร
ทำมาจากอืมพืชหรือสัตว์อะไรอย่างนี้
ทำมาจากอะไรก็คือที่ตอนเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปถูกป่ะ
อ่า
ใช่
เพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดสมมติว่าพี่เป็นคนกินเจพี่ก็อะไรที่เป็นเป็นฝั่งเนื้อก็อ่ะเขี่ยทิ้งหมด
ทำมาจากอะไร ตัดไปเลยก็จะอ่านวี
เลือกแต่อะไรที่มันเป็นถั่วถั่วเหลืองมาจากแอลมอนด์มาจากนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่า
เค
อืมอืม
กันไป
อ่านมอัลมอนด์นมงาดำอะไรก็ว่าไป
คือรู้ก่อนก่อนว่าว่าโปรตีนเป็นโปรตีนประเภทไหนพอนั่นเสร็จแล้วถือว่าโอเคนั่นเสร็จอ่าไม่ไม่มีประเด็นเรื่องว่าต้องกินเจหรืออะไรอย่างเงี้ยกินเนื้อสัตว์ได้พอนั่นเสร็จมาปุ๊บอ่าเป็นเราต้องการแบบว่าเพื่อเพื่ออะไรแต่เราเป็นคนออกกำลังกายเราก็คงจะเลือกเลือกเป็นฝั่งเวย์อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันซ่อมแซมสร้างกล้ามเนื้อเราได้อะไรอย่างเงี้ย
สร้างซ่อมแซมก็จะเลือกเวย์อ่าครับ
อีกอีกนิดนึงที่ตอนเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้แบบว่าอยากจะพูดแล้วแล้วลืมไปก็คือว่าพอเวลาเลือกพอดูเป็นฝั่งเวเสร็จอะไอเรื่องว่า concentrate isolate hydrolyze อะไรนั่นน่ะจริงๆแล้วอันนึงที่ที่ควรจะสังเกตก็คือว่ามันอาจจะเป็นเวเขาเรียกอะไรเขาอาจจะเอามาผสมกันก็ได้
อืม
ผสมระหว่างเอาแบบสองอันมาผสมกันอย่างเงี้ยพี่ต่อ
อ่าอาจจะเป็นสองหรืออาอาจจะเป็นสามมันมาผสมกันก็ได้
คือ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 ในท้องตลาดนะครับนี้ในสูตรเอาเอาง่ายๆนะในสูตรที่
อืม
concentrate ไม่ค่อยมีปัญหาสูตรที่มีปัญหาบ่อยๆคือ isolate
มันถูกอยู่แล้ว
ที่เขียนที่เขียนว่า isolate pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะบางทีถ้าเราพลิกพลิกด้านหลังดูครับไม่ว่าจะเป็นถุงเป็นกระปุกอะไรเงี้ยถ้าเราดูรายละเอียดดีๆมันจะเขียนว่า
อ๋อ
mix มันจะมี concentrate ผสมจะมีแป้งมันจะมีอะไรผสมมันไม่ใช่
อืม
isolate pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่หรอกคือคือเวลาดูฉลากอะมันต้องดูอย่างนี้มันต้องดูว่าพอพอดูเป็นแหล่งของโปรตีนซึ่งส่วนมากเกือบทุกยี่ห้อก็จะมีเขียนบอกกันนะ
อ่านดู make in อะไร
มันก็จะบอกว่ามาจากโปรตีนอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกเขาเขาก็จะบอกแหละว่าอ่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรที่เป็นผสมระหว่างเวย์หลายเอ๊ะระหว่างโปรตีนหลายหลายแหล่งหรือหลาย
อืม
ครับ
เออหลายซอสของมันอ่ะมันก็จะมีอาจจะเป็นแบบเนี้ยเป็น whey protein concentrate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ isolate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า หรือบางทีก็มีเคซีนเข้ามาผสมอีกนะ
อาจจะหรืออาจจะบางทีก็อาจจะเป็นเนี่ย whey protein concentrate อยู่ที่เจ็ดสิบ isolate อยู่ที่ยี่สิบ มี hydrolyzed อีกสิบอะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาก็จะมามีผสมผสมกัน
อืม
เพื่อ
เพื่ออะไรพี่ต่อ
คือหลักๆแล้วอ่ะคือเขาวิธีที่ที่เขาผสมกันเพื่อที่เขาจะพยายามเพิ่ม ปริมาณโปรตีนให้มันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แต่
แล้วก็แล้วก็สามารถขายได้ใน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 เขาเรียกอะไรอ่ะ
ราคาต้นทุนใช่ไหม
คือง่ายๆคือเพิ่มปริมาณโปรตีนแล้วก็ลดต้นทุนตัวเองอ่ะ คุยกัน
ราคาต้นทุน
อ่าอ่า
บ้านๆตรงๆนะเข้าใจกันง่ายๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะอย่างที่บอกราคามันโดดมันโดดขึ้นเยอะ มันก็เลยก็เลยจะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ควรควรรู้เอาไว้
เห็นไหม
ว่าว่า
ครับเขาเรียกว่าส่วนประกอบ
เออว่าว่ามันเป็นยังไง
ส่วนประกอบ ในการ
อันที่สองก็คือว่าโอเค แล้วโปรตีนนั้นมาจากที่ไหน หรือถูกผลิตมาจากที่ไหน
ประเทศไหน
จาก
อืมอืม
อ่าจากจากที่ไหนคือประเทศไหนอะนะ
ต้นต้นทางมาจากไหนอย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้น
โอ้
ซึ่งถามว่าคือถามว่ารู้มาจากประเภทประเทศไหนอะไรเงี้ยมันก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็เป็นเรื่องมาตรฐานการผลิตล่ะ
อืม
นึกออกปะก็คือว่าอย่างถ้าเกิดอ่าอย่างเหมือนของญี่ปุ่นอ่ะ ของอะไรผลิตที่ญี่ปุ่นเราก็ค่อนข้างเชื่อใจกันเนอะ
อ่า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 
ญี่ปุ่นมันแบบคุณภาพดีอ่ะผลิตจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อ่าอ่า อืม
อย่างอ่า พวกโปรตีนอย่างเงี้ย สกัดส่วนเวย์โดยเฉพาะเวย์อ่ะค่อนข้างจะนิยมคนค่อนข้างจะนิยมว่ามาจากอเมริกา
อืมเนี่ย
ส่วนหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามาตรฐานการผลิตก็ค่อนข้างสูง แล้วก็ เอ่อเป็นหนึ่งในแบบน่าจะเรียกว่าเป็นตลาดบุกเบิกอ่ะของของของโปรตีนสกัดอ่ะ